ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับกับการ ไล่ตาม ซื้อรถบัสครับ คือคันนี้นะฮะคือเรา ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของรถนะครับ พามาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่จังหวัดอุดรนะครับ นะฮะ เพราะว่าแกก็ อาสาพามาชมนะครับก็เลยให้แกนะฮะขับรถของแกแหละครับ มาด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังนะครับตอนนี้ นะเพื่อให้ แกพามาชมครับ พอได้ปุ๊บก็ผมก็จะจ่ายตังค์ไว้แล้วก็ผมก็จะขับคันข้างหน้านะครับกลับบ้าน นะฮะแล้วก็ วันหลังนะครับเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ ส่วนคันนี้ก็จะขับกลับบ้านครับ เพื่อไม่ให้แก เสียเวลาครับ อ่ะน่าจะถึงแล้วครับ มา เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ นี่ฮะถึงแล้วครับ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง 6BG โอ้คันนี้ สวยเลยสวยเลยสวยเลย เบอร์49เฮ็ดสีใหม่บ่ <laughs> เฮ็ดสีใหม่บ่ครับ บ่ อะ คือ6ล้อคันหนึ่งไปเอาเบอร์อะไรฮะรถผมมีล้อ เบอร์10เบอร์10เบอร์10
28 28 ไป
ก็เลยให้เขาก็ให้เขาลากกลับแล้ว ผมก็เลยให้เพิ่นพามา
แก้ไปแล้วบอกกันนั่น
แก้ไปแล้ว ตำเสาไฟฟ้า
เลยว่าเบียร์5 ขวด
โอ้ยกินแต่มื้อเช้านี่เนาะ
<laughs> โอ้คันนี้ก็คล้ายๆคันรถแก๊สตัวนี้ ทรงคล้ายๆกัน คล้ายๆกับรถแก๊สเบอร์อะไร
เบอร์ 21
21
เบอร์21ครับ
สั้นๆคือกัน
สั้นๆน้อยๆช่วงล่างเข้ม แต่ตัวนี้มันน่าจะเครื่องเดิม
สียังดีอยู่เด้เนี่ย
กันชนไม่ใช่กันชนเลด เอาออกบ่ครับ ปกติมันจะมีกันชนเนาะกันชนเลดออกมา รถสมัยเก่า สีก็โอ้ทำนานแล้วแต่ยังสวยอยู่ คิ้วตัวนี้ก็ ยางแตกใส่ไหมเนี่ยพังเลย เนี่ย สายสอง เป็นรถรอบเมืองครับโอ้ตัวนี้ไฟ โอ้ KM ครับ แต่คันเบอร์21สวยกว่านี้ ดูหน้าก่อน โอ้เหมือนกันเป๊ะเลย นะแต่คันเบอร์นั้นจะสวยกว่า นะครับ เนี่ย กระจัง โลโก้ปีกนกฮีโน่เป็นเหล็ก ภาษีขาดแล้วครับมิยอ ปิดตำนานแล้วใกล้จะปิดตำนานแล้วเหลืออีก ไม่กี่คันครับสายนี้ สไตล์เดียวกันหมดเลย รถ ช่วงล่างเคมทั้งรุ่นรถ7เมตร
ไอ้อันนักร้อยนักเรียนตำรวจที่เป็น44คนเนาะไม่มีแต่ผู้เบาอ่ะ ว้ายกูทั้งเงินทั้งขึ้น
ภายในก็เหมือนกันหมดครับรถ แต่ตัวนี้ก็จะคลาสสิกหน่อยครับแล้วก็สะอาดสะอ้านเพราะว่ารถเขายังใช้วิ่งนักเรียนอยู่ นะ ก็ สูงดีครับ เข้ามาก็โปร่งโล่งสบาย สูง
ทั้งก็สุด
นะฮะเดินไม่ต้องก้มหัวครับเพราะว่าบางรุ่นมันจะเดินก้มหัวนะ ตัวนี้เหลือสั้นนิดเดียว ภายในก็ ไม้ก็เริ่มแตกแล้วครับเพราะว่ารถ สมัยนี้แล้ว
เป็นเบามอหามอหก
กว้างดีครับ คันนี้
โอ้ยยืนร่องกลางเลย
สูงโปร่งโล่งสบาย
รัดแม่งทั้งเลย
สะอาด เป็นเครื่อง KM ครับรุ่นเก่าเผาหัว โอ้โห น็อตฝาสูบใช้ ฝาสปอนเซอร์ บีบไว้ มาเดี๋ยวมาลองเครื่องยนต์ครับว่า เครื่องดีไหม สตาร์ทเบื้องนะครับปะ สตาร์ทเบื้องเครื่องนะ
จี้นะเพราะว่าเขาตัดผมเปลี่ยนหมอน้ำใหม่ผมเอาสายหัวเผาผมออกนะ
จี้เผาหัว
เออนิดเดียวบ่โดนหรอก
อ๋อ
ผมเปลี่ยนหมอน้ำใหม่ๆนะหาปัญหาเลย
5,500 อ๋อต้อง
เนี่ย
เผาหัว
เขาตัดสายผมออกนะ
ครับผมถ้ามันเครื่องดีก็เผาหัวเทื่อเดียวนั้นละมือหนึ่ง
ครับเพียงพอนิดเดียวครับไม่ได้โดนซ้ำนี่ผมเห็นเลยนี่
โอ้เสียบเขาเลย
เสียบกันเลย น้อยเดียว ง่ายหลายอย่างวะจังไดมาหาอัน
ตัดสายออกดิ
พ่อใหญ่อ้วนเนอะตัดสายออกโอ้ยพ่อใหญ่ไส้คนลืมต้อยเจ้าตอนนี้เธอมาบอกเขาเสยอยู่ <laughs> แต่คุณว่ากันมิแต่เรียนสิแต่ว่ากี่ขั้นเดี๋ยวกี่ได้ย้ำนี่ท่านหรอวะ
ยังมาเศร้าเลย
ว่างแล้วบ่เอ้ยว่าง
ครับเรียนไปแล้วก็แล้วหรอ
ว่างแล้วบ่ เกียร์ว่างแล้วบ่
บ่ผมก็ดีๆเนี่ย
คันเบอร์21งามอยู่คันเบอร์21แต่มันบ่สูง
เตี้ย
มันจะเตี้ยมันจะประมาณนี้แหละนี่มันจะได้ก้มหัวอยู่
เตี้ย
ก้มต่ำ
ลื่นเลยวะขนาดลื่นเลยวะ
ขายแล้วครับ
ใครละตี
ครับ
โอ้ยบ่อยู่หรอก
ขายตะตู้ครับ เครื่องก็ยังคือเก่าครับ
เออนี่จอ
เราไปเปลี่ยนแก๊สอ่ะ
ฮะ
เราไปเปลี่ยนแก๊สเนาะโอ้ถ้ามันบ่แก๊สนี่ใครอยู่
ครับแกไปเป็นแก๊สมันเป็นเครื่องแก๊สตัวนั้นอ่ะ
เราเปลี่ยนย้ำกันเนี่ยเรามีเงินเนาะเราเป็นสภาพก่อนมันเนาะ
โอ้ แม่นแกทำงานราชการเกษียณ
แล้วก็ อันนี้บนเนี่ยเอาห้าเก้าที่บ้านกินอ่ะ
สไตล์ KM ครับปลอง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 
ไอ้ที่เอ็ม เราเรียนไปดีเนี่ยคือดีเนี่ยมันเงียบเนี่ยเรียนไป
<laughs>
ว่าถ้าเรียนไปเงียบเนี่ย มันห่อนมันห่อนเลยเงียบ
บ่มีใครถามหาจักเถื่อเครื่องรุ่นเนี่ย
มันเลยแหละ
ติดเครื่องมาใหม่ป่ะ
อันนี้เราบ่นก็จะปีกว่าๆเลยนะ เปลี่ยนมาทั้งกอกทั้งหยังทุกอย่างทั้งแผงทั้งหยังหมดทั้งโยกหมดเลย
เครื่องรุ่นนี้ก็ เครื่องดีๆกันอยู่20,000ผมขาย
เขาไปเฮ็ดอันรถสีเขาอันนี้
งานครับ แล้วรถสีเข้าก็เริ่มเบิดแล้ว เครื่องดีอยู่ครับ
แค่ไปวันนี้กับคน
ฮะ
แค่ไปวันนี้คน ไม่ต้องต้องการห้าม
ภายนอกก็สวยอยู่ครับ
แค่ไปวันนี้เรา
เอาถอยหลังมาเบิ่งโฉมด้วยครับงามบ่ ถอยหลังนะครับถอยหลังมาเบิ่งข้างนอกนะ มันแคบยืนทรงงามบ่ โอ้สไตล์เคม เสียง <laughs> ได้ทั้งเสียงเครื่องได้ทั้ง ตัวรถครับโบราณ แหมพรีเซนต์ พอแล้วถอยสำนี้ก็พอแล้วครับ โอ้ ดูหน้าซื่อนี่ละ เบิ่งหน้ามันซื่อโอ้หน้าบูดบูด ตัดตัดเลย
เอาไปจอดไปขายรถนักเรียนหน่อยๆจังซี่
มันบ่มีทะเบียนเขาก็บอกเอ้าทำไมก็ได้ เอาเก็บเลยครับ มาเดี๋ยวมาคอยชมจบไม่จบนุ่นอีกคันหนึ่ง
เอารถคัน23ที่นั่งขาย
ก็จบนะครับคันนั้น เรียบร้อยครับเก็บทุกรายละเอียด โอ้ เนี่ยคันนี้ก็โอ้พวงมาลัยเบาดีเลย กลับครับ เรียบร้อยครับสายนี้ก็เหลือไม่รู้กี่คันครับ แต่ ที่แน่ก็เก็บเข้าไป3คันครับวันนี้ นะอาทิตย์นี้นะครับ โอ้ยภาษาอุดรก็มีแต่คนตาหักแต่ว่า ไก่ออกไก่น้ำ เนี่ยตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วครับให้หัวหน้าสอน ไปถึงไหนแล้วไม่รู้ โอ้ขี่ดีอยู่ครับวันนี้ พวงมาลัยเบาดีเลย แกใช้งานทุกวัน 6 BG ครับเกียร์ล็อกที่คันนี้นะครับ ครับ <laughs> สาธา ไปเดี๋ยวไป กลับบ้านครับใครหาอยู่ นะฮะ หารถอยู่รถนี่เยอะแยะเลยครับ ช่วงนี้รถคัดทำอาหารกาแฟ นะฮะ คันเล็กๆ ไม่รู้ว่ามีน้ำมันไหมคันนี้นะครับ โอ้นี่สาย22เลย อุดรสกลเลย โอ้คัด อยากออกตัวช้านิดนึงครับ ไม่เป็นไรเรารถพวกนี้นะฮะ มันไม่ค่อยได้ ขับหรอก <laughs> หมดแล้ว รถเยอะแล้วครับ ดู นี่มีช่องอากาศด้วยอันนี้ ไปครับผมลาไปก่อนครับนะฮะใครหารถไปทำร้านอาหารร้านกาแฟอยู่โอ้โหช่วงนี้ เข้ามาเยอะแยะเลยครับ อยากได้คันไหนก็ลองครับมาดูครับ รถบัส มีหลากหลายให้เลือกครับ แต่ตอนนี้12 เมตรยังไม่มีนะ เดี๋ยวไปหาเติมน้ำมันก่อนครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ